ปวก โอ้มื้อนี้มีเห็ดปวกหลายเนาะ
แพ้ไม่เคยตามเจลนี่โพนี่ตามปอแซ่บลือ
สบายดีลูก อ่า โอ้ย
ยกโพ
โอ้ย
ไปหับเครื่องมาช้า
เฮ้ยอีกคนเลยเฮ้ย มันเฮ้ย
แซ่บลือโพเอ้ย
มาลูกอ่ะ
เออไปยิบเจล
นี่นี่มัน โชว์ไป
อืม
ก่อโยไม่ไหนยก
น้องอลิสากับแม่เอามาขายของพี่น้องขายเห็ดปวกของแม่เฒ่า โอ้เห็ดปวกงามๆเลยมื้อนี้
แซ่บ คือมาดาเตนจันนี้บุตรตื้อตัวหาทันเนาะ
จานห้าสิบเบิดบ่นี่ โอ้มีตั๊กแตนนะพี่น้อง ตั๊กแตนนี่แม่นถุงเท่าไหร่
ห้าสิบลงคลิปนะให้เขามาซื้อนะ
ห้าสิบคือกันอ๋อ อ๋อพี่น้อง สินค้าจากบ้านนาดีพี่น้องออกมาขายที่ศาลา
โอ้ยเมทมล็อกงานได้จำ
อืม มีกระปูน้ำ บ่เห็ดปวกหามาแล้วบ่ได้กินเนาะ มากินมากินมากินแจ้ว
แก้ว แก้ว
ย้อน
แก้ว
ย้อนเงินอะไรก็ได้
มาจันเน็ต
ย้อนเงินพี่น้องเอ้ยเงินเป็นใหญ่คุมื้อนี้
น่าเลยเพื่อ
ขนาดเห็ดปวกที่เจ้าของหามาอยากกินก็ยังบ่ได้กิน
อยากได้เงินได้เงินซื้อเป็งนัว
อยากได้เงินหลายกว่า อ่า
นอกจากเป็นนัวกับลายแนวด้วย
เกลือแป้งนัวสำคัญกว่าเนาะ
เออเป็งนัวเลยสำคัญขาดบ่ได้อะ
อ่า ถ้าบ่มีแป้งนัวก็โอ้บ่แซ่บได้อฮะ
เอาเขาเข้าเลย
อ่ะพี่น้องกะมาเบิ่ง
เอาเดี๋ยว
เพิ่นนาดีก็เอาเห็ดปวกออกมาขายพี่น้องของแม่เฒ่าเนาะฝากให้แม่น้องอลิสาขาย เพิ่นนาดีก็ว่าสิไปเลาะป่าเลาะดงพี่น้องเอ้ย ป่าทุทางก็ได้ กราบสบายดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องเขยนาดี ตอนนี้เขยนาดีก็กำลังว่าจะไปเลาะป่าเลาะดงพี่น้องเข้าป่าเข้าเล่า ก็บ่ฮู้ว่าสิไปหยังเนาะ ไป ตามใจเอิ้นว่าเรียกว่าไปตามใจซะพี่น้องเพราะว่ามื้อเช้านี้แม่เฒ่าเขยนาดีก็ไปหา หาเห็ดปวกนั่นแหละเออเข้าป่าเข้าดงก็พอได้เล็กๆน้อยๆก็เอามาขายเขยนาดีก็เลยอยากลองไปหาเบิ่งพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้บ่ได้ก็อย่าต่างคิดซะว่าไปเลาะป่าซะ อ่าเขยนาดีก็บ่ได้คิดว่าสิได้ดอก เพราะว่ามัน บ่ค่อยมี อีกอย่างก็ เขาเจ้าผู้ที่เขาเจ้าหูจักป่าบ่อนมันออกเขาเจ้าไปแต่เช้าเช้าคุณพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าไปหาส่วนเขยนาดีนี่ ก็บ่ค่อยฮู้เกี่ยวกับ บ่อนเห็ดปวกออกปานใด ก็เลยอยากลองไปหาไปซอกเบิ่ง เป็นจังไดก็ไปติดตามรับชมนำกันพี่น้องเอ้ย เขยนาดีกำลังว่าจะย่างไปตอนนี้ ตอนนี้ก็สายประมาณ เจ็ดแปดโมงแล้วพี่น้อง เพราะว่ามื้อเช้านี้ก็ไปใส่เบ็ดใส่มองหากนมา ก็เลยสายแหน่จังหน่อย แต่เขยนาดีบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปถ่ายคลิปนะเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะยากหน่อยนึง บ่อนทางไปแล้วก็บ่อนที่ เฮาหาอยู่หากินนะมันยากก็เลยบ่ได้ถือไปนำ แต่มื้อนี้จะถือโอกาสไปเลาะป่าพี่น้องเอ้ย ไป โอ้มื้อนี้บรรยากาศดีแล้วพี่น้องเด้อ แดดมื้อนี้ บ่เห็นแดดได้เป็นเดือนแล้วพี่น้องมื้อนี้มาเห็นแดด ท้องฟ้าแจ้งจังป้างพี่น้องมื้อนี้โอ้ ให้แน่ มีเมฆเป็นบางส่วน ก็ถือว่ายังดีที่ยังมีแดดเฮ็ดให้ สว่างสดใส ได้ได้บ่ โอ้เห็ดปวกพี่น้องคนไปมาละ ก่อนกับเจ้าเนาะมีแต่คนได้เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย เฮ้ยนะดีคือสิบ่ทันเพิ่นแล้วแหละ ไปสาย แต่ก็ไปเลาะพี่น้องต่างเลาะป่า ได้บ่เลย หืม บ่ได้ สองโตเบิ่งนู้
หามา นี่
เอาก็มาบ่อ๋ออยู่พุ่น โอ้เสป่าอยู่ เด็กน้อยมาซิดเบ็ดพี่น้อง มาเด้ป่าฮะ เห็นบ่มัน มันถ้าซื้อเบ็ดมันก็ตายให้แล้วฮะโทษเอาเลย มันรูดเบ็ดกินนี่บ่
ฮะ
มันรูดจากเบ็ดบ่ โอ้บ่ได้ซ้ำ มันแดดเด้
บ่บ่
ใช่เห็ดปวกฮะ
บ่ได้เหรอ
บ่ได้ อ่า
อุ้ย
แสดงว่าโพ้นแถวนี้หาหมดแล้วแม่นบ่
เออเดี๋ยวเราจะไปหาพวก
เออจากเลาะลิ้นตามป่าตามดงคือที่เจ้าน่ะ โอ้ คือเอาน้อยเท่าล่ะ
เออจะได้ไล่แล้วเนาะ
คนอื่นเขาเจ้าได้บ่กันหลาย
บ่เอาลายอะยันนัก
ก็เอามาแล้วเนาะ
นั่นนัก มียันนักอีก
มันบ่มีละ
แสดงว่าป้าแถวนี้ที่เจ้าเข้าเบิดแล้วแมันบ่
เออ
กำลังจะเข้าเลย
เอาที่เข้า
กำลังเข้าเลาะไปพุ่นเมื่อมันนี่
อ๋อบัดแถวพุ่นเอป้าเดี๋ยวพุ่นเอ
บ่
พอแล้ว
จะเป็นละเตินเขาเอา
เจ็ดแปด ไม่เขา ม่อนโพนแคมน้องก็มีบ่คนเอา
เขาจะเอา
เกิดแล้วมั้ง
ตามนี้มันก็เกิดเลย
เออ
ปงเลย ตามกระโพนมันก็หักกระจ้อออก
เออไป นี่พี่น้องมาเจอ แต่บ้านนาดีด้วยกัน หาเห็ดปวกข้าเจ้าก็ได้
รักผู้บ่าวพามนี่
เออเอาไปไป อ่าเขาก็สิเบิ่งก่อนเด้อ
เดียวละผู้บ่าวพามนี่เอิ้น
ไป อ่าพี่น้องเดี๋ยวหาเห็ดปวกก่อนพี่น้องเอ้ย สิได้อยู่บ่บางคนก็เจ้าเราเอาเมื่อเป็นกระยังเป็นกระยังแล้ว
เว้าตายเขา
เออเอามา ล้านโมงแล้วจะได้มา
ตะเวนจะเย่คนเขาจะมา
อ่า มันสิค้ำอีกรอบแล้วนะนี่เดี๋ยวว่าอันอื่นฮะ
เอ๊ะ ไปก้านเอาใดอ่ะ
เนาะ ไปทางนั้นระวังเด้อ ต่อแต่ลาย
ทางไหน
ทางนั้นแหละ บ่ได้หกก็จะเข้าไป เออ
มาได้หกให้พวก
<laughs> เอาหน่อไม้ก่อน มาเห็นก่อนหน่อไม้แล้ว หากินแบบบ่เลือกพี่น้อง เป็นหน่อไม้ก็เอาหน่อไม้ เป็นหยังเอาอันนั้น เห็ดปวกคือที่ยันบ่ทันคนอื่นแล้วล่ะ พระเจ้าไปก่อนละ ต้องไปหาเอาหน่อไม้ ป้าพี่น้อง ยุงก็หลายหลาย ยามหน้าหนาวอยากเห็นสาวโต อยู่ใส่น้อเห็ดปวกนี่น้อ เห็นให้จัก บ่อนจักใดเนี่ยนะ พอได้อยู่ได้กินน้ำคนอื่นเนี่ย อึดแท้น้อ เห็นเพือกเลือกอยู่จังไหนจัก หมู่จักใดก็ดีนะนี่ บ่ขอหลายดอกพออยู่พอกินก็พอละ เห็นเห็ดปวกพี่น้อง เห็นดอกเดียว เห็นก็เห็นดอกเดียวโอ้โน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  คือมาเห็นน้อยแท้ เน่าแล้วไปจักดอกเดียวก็ได้ นี่เน่าแล้วอีหลี อืม บานพะวึ่งอยู่ คนอื่นเห็นหลายหลายคน ส่วนเฮาละเห็นดอกเดียว เบิ่งอีกก็ อาจจะมีหมู่ ป่าก็หกหก บ่เห็นมีเลยเห็ดปวกก็ได้ หามาตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้สักดอกเลย ก็ได้เฮ็ดสองดอก สิบ่ได้กินง่ายดอกมื้อนี้ สงสัยคือสิบ่ทันกับเจ้าบ่แล้วพี่น้องเอ้ย เคยนะดีมาสายเกินไปละ ก็เลยบ่ทันกับเจ้า ยุงก็หลายหลาย ซ้ำกับ มะเกลือยุงบ่ได้มาหาเห็ดปวก มะเกลือยุงเฉยๆ บ่มี คอยไปทางใดก็มีแต่ป่า หลงป่าแล้วนะมานี่ โอ้ ไปทางไหนแล้วบัดนี้ มีแต่เสียงยุง เสียงยุงบินวี่วี่อยู่ เอ้า มาเจอผลไม้ป่าพี่น้อง อยู่ลาวเอิ้นว่ามากติดต่อพี่น้อง เป็นกินเด้อ หวานๆพี่น้อง ไปต่อเขาก็ได้ ได้บ่ได้ก็หาไปต่อลงเบิ่ง บ่ได้นี่แล้วก็น่าจะได้ กลับบ้านเมื่อ บ่มี เห็ดปวก บ่ได้บ่ได้เมื่อเมื่อ เป็นจังซี่แล้วบ่ได้ละ ปลาพี่น้อง ปลาซิวน้อยหลายขนาดเลย โอ้มันไหลไปตามสายน้ำมันลิ้นน้ำ อ่ามีแต่ปลาซิวน้อย หลายหลาย แดดพี่น้อง สรุปก็คือ การเข้าป่าหาเห็ดในมื้อนี้แม่น บ่ได้อย่างพี่น้องแต่นาดีก็ได้แต่หน่อไม้ เพราะว่าเห็ดนี่บ่ทันเพิ่น หนึ่งบ่ทัน สองก็คือ มันก็น่าจะบ่มีแหละ มันก็มีเป็นบางบ้อนออกเป็นบางบ้อนแต่ว่าบ้อนที่ มันออกอ่ะบังเอิญคนที่เขาเจ้าเคยไปเอาเขาเจ้าฮู้พื้นที่เนาะพี่น้องเขาเจ้าเขาเจ้าชำนาญ เขาเจ้าเคยไปเอาบ้อนที่มันเกิดมันออกเพิ่นก็เลยไปเอาก้อน ส่วนเฮาแม่นบ่ฮู้หยัง เลาะไปตามธรรมชาติ เลาะไปตาม ป่าตามดงก็เลยว่า บ่ได้หยังมื้อนี้พี่น้องเอ้ย กำลังย่างเมื่อพี่น้องตอนนี้ก็อยากกินข้าวละ สิบเอ็ดโมงกว่าๆละ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็สิได้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไว้ติดตามได้ใน อี พี หน้าพี่น้องสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะทางช่องเขยนาดี ตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องในการ เข้าป่าหาเห็ดในมื้อนี้เนาะ เข้าป่าเลาะดง บ่ได้อย่างก็บ่เป็นอย่างพี่น้องคือนาดีก็ต่าง ไปเลาะปกติก็ไปแบบนี้ตลอดอยู่แล้ว หาเห็ดหากระปูหาหอย หาหน่อไม้เป็นเรื่องปกติของเขยนาดีนะ อ่ะก็สิได้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง สำหรับ อี พี นี้ก็ได้